สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องไปยังเมืองไทยที่ คิดถึงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ผมได้เดินทางมาถึงที่ประเทศเกาหลีเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของการกักตัวนะครับ หลังจากที่มาถึงเกาหลีเมื่อวันที่เช้าวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ เวลาประมาณ 7 โมงเช้า แล้วก็ได้เดินทางออกจากสนามบิน มาถึงแทกูก็ประมาณบ่าย 3 โมง แล้วออกจากแทกู ก็เดินทางมาต่อที่ยองจูมาที่บริษัทนะครับ ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ กว่าจะถึงที่ทำงานได้ก็ประมาณ 6 โมงนะครับ ก่อนที่จะเข้ามา ถึงที่ทำงานหรือที่กักตัวของผมนะครับ ก็ได้ เจ้านายก็พาไปตรวจ หรือไปแจ้งรายชื่อการนำเข้าของพนักงาน มาพักอาศัย คือพูดง่ายๆไปแจ้งเรื่องให้เขาทราบนะครับ ว่าเราได้เดินทางมาอยู่ที่เมืองหรือว่าที่ทำงานนะครับ เพื่อ ทำการ แจ้งรายชื่อให้ทางทีมแพทย์เขาทราบนะครับ หลังจากที่แจ้งเสร็จก็จะทำการตรวจโรคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สถานีอนามัยนะครับ หลังจากนั้นทีมแพทย์ก็จะให้ อุปกรณ์มานะครับ อันนี้เป็นที่ วัดอุณหภูมินะครับ ที่วัดไข้นะครับ แล้วก็พร้อมโทรศัพท์มือถือนะครับ ติดแอปมาเรียบร้อยนะครับ แอปโคโรนานะครับ ใครที่ อยู่ในระบบของเขาก็จะรู้ดีนะครับ แต่ส่วนตอนนี้ก็ ติดตาม YouTube ผมไปก่อนนะครับ หลังจากออกที่ รายงานตัวนะครับ ก็ นายจ้างเองก็ได้แวะ หัวหน้าผมนะครับ ก็ได้พาแวะซื้อของ ไว้สำหรับกินนะครับ เดี๋ยวดูนะ จะให้พี่น้องได้ดูกันด้วยนะครับ อันเนี้ย ผมแกะกินแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวาน ก็มีมาม่าถ้วยนะครับ ก็จะมี ขนมปัง มีตะเกียบนะครับแล้ว อันนี้ขนมปังกินกับกาแฟนะครับ โอริโอเหมือนบ้านเรานะครับ อันนี้ก็ ขนมปังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ น้ำ กาน้ำร้อนนะครับ ของที่นายจ้างซื้อมาให้ก็ประมาณนี้นะครับ อ้อลืมไปนะครับ หลังจากที่เรามาถึงที่แทกูนะครับ ของผมก็จะสวมชุดนี้มาเลยนะครับ มิดชิดเลยนะครับ ลงจากรถบัสที่ศูนย์มาส่งเรียบร้อยก็ คุมชุดนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เฒ่าแก่จะพามาที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ห้องครับไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แล้วก็จะมีอีกลังหนึ่งนะครับ ที่ทางทีมแพทย์ส่งมาให้นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ถุงยังชีพนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ ว่า เขาเตรียมของอะไรไว้ให้เราบ้างอะไรยังไงนะครับ ก็ มาดูกันนะครับข้างใน ของเยอะมากนะครับ คนคนเดียวนะครับ เต็มลังเลยนะครับ เฉพาะของ เฒ่าแก่ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ก็ลังหนึ่งนะครับ พวกขนมนมเนย เดี๋ยวมาดูของทีมแพทย์นะครับ ก็จะมี ครีมนะครับ อันเนี้ย สาหร่ายนะครับ สาหร่ายแผ่นนะครับ อันเนี้ย อันนี้ช็อกโกพายนะครับ อีกแล้วนะครับ ขนมนี้ขนมยอดฮิตเลยนะครับ ปกติแล้วคนเกาหลีจะซื้อมาฝากเป็นประจำนะครับ ทุกอาทิตย์ เต็มห้องทุกวันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีเรียลนะครับ ก็จะเป็นเหมือนบ้านเรานะครับ ผสมนมกินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนมปังอีกนะครับ ตัวนี้ น่ากินอยู่นะครับ น้ำองุ่นนะครับ อันเนี้ย น้ำผลไม้นะครับ และต่อไปก็จะมี กิมจิจีแกงนะครับ แกงกิมจินะครับ ใส่ถุงบรรจุอัดซีล อาหารประเภทนี้จะค่อนข้างจะอยู่ได้นานนะครับ ดูวันหมดอายุก็จะหมดอายุวันที่ 15 เดือน 1 วันที่ 15 เดือน 1 2021 นะครับ ปีหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 2 ถุง อันนี้ก็แกงพะโล้นะครับ ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นของเวฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกลือแร่ผงนะครับ ผสมน้ำกินได้เลยนะครับ ต่อไปอันนี้ก็ ข้าวต้มนะครับ ของทุกอย่างก็จะเป็นอาหารเวฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโกโก้นะครับ เป็นห่อนะครับ เดี๋ยวก็จะมีข้าว ข้าวก็จะเหมือนข้าวตามเซเว่นตามนี้นะครับ ที่เขาเอามาเวฟกินนะครับ จะมีทิชชู่เปียก น้ำอัดลมนะครับเป๊ปซี่ ตัวนี้น่ากินมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ต้มสมุนไพรนะครับ บรรจุถุงซีลอย่างดีนะครับ เวลาเราจะกินก็แกะไปเวฟทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแกงเหมือนกันนะครับ เป็น แต่อร่อยนะครับ ผมเคยกินนะครับ ห้องอาหารจะทำให้กินบ่อยนะครับ ตัวเนี้ย2 ถุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มกระดูก ซี่โครงหมูนะครับ 2 ถุงนะฮะ นี้ก็จะเป็น โกโก้เหมือนกันครับ โกโก้เม็ด อันนี้ก็จะเป็นถั่วรวมนะครับ พวกถั่วอัลมอนด์ พวกถั่วลิสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าว เหมือนกันนะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ มีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะครับ อันนี้ จะเป็น ปลากระป๋องนะครับ ปลากระป๋องเหมือนบ้านเรานะครับ แต่ว่า รสชาติจะอร่อยกว่านะครับ เนื้อปลาเยอะนะครับ 2กระป๋อง อันนี้ใครมาเกาหลีนะครับ ก็จะเห็นกันบ่อยนะครับ มีเป็นปลาแห้งที่ เขาอบมาแล้วนะครับ ก่อนกินก็ต้องเวฟทีนึงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เกลือแร่นะครับ ผสมน้ำกินได้เลยนะครับ แกนหยิบนะครับ เป็นใบไม้ชนิดหนึ่งที่กินได้นะ เป็นผัก ทำลักษณะเหมือนกิมจิเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเกลือแร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของจากทีมแพทย์นะครับ เดี๋ยว ก็ ในส่วนของผมเองก็ระยะเวลาการกักตัว 14 วันก็จะไปสิ้นสุดวันที่ 9 นะครับ 9 กรกฎาคมนะครับ 14 วัน เดี๋ยวยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม และเข้ามาให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ เดี๋ยว ไว้หลังจากกักตัว 14 วันเรียบร้อยนะครับ ก็จะ เข้าไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนพวกขยะอะไรก็ต้อง แยกให้นะครับ ถุงสีส้ม นี้นะครับ ก็จะเป็น พวกใส่ผ้าปิดจมูก แล้วก็ของแพทย์ต่างๆนะครับ รวมทั้งชุดคลุม ตัวนี้ก็จะให้ทาง แพทย์เองจะเป็นคนเอาไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวต้องรอ 14 วันนะครับ รอเก็บทีเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ชีวิตของผม ต่อจากนี้ไป ก็เหลืออีก 12 วันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปผมก็จะพาไป ดูสวนข้างนอกอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ เดี๋ยว ไว้ยังไง หลังจากที่ผมกักตัวเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ